ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 9 มกราคม 2564 เวลา 17 นาฬิกา 10 นาทีนะคะ อุณหภูมิตอนนี้ก็ 16 องศาเซลเซียสนะคะ เป็นยามเย็นที่ก็ถือว่าหนาวนะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะยายจินจะพามาชมสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอเชียงกลางแห่งหนึ่งนะคะ ชื่อว่าสะพานสายรุ้งนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ขณะนี้ยายจินอยู่บนสะพานสายรุ้งนี่นะคะ มองไปข้างล่างนะคะ จะมีสวนดอกไม้ที่เขาปลูกไว้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มีกระท่อมมีวิวทิวทัศน์ มี location ที่ดีมากเลยนะคะยายจินจะค่อยๆพาไปนะคะ พาไปดูลำธารนะคะ มีลำธารด้วยนะคะ ถือว่าเป็นแม่น้ำเนาะเป็นแม่น้ำแต่ว่าน้ำก็ไม่เยอะนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่ถือว่ามีโอโซนดีมากเลยนะคะ วันนี้ยายจินก็มากับมอเตอร์ไซค์คู่ชีพของยายจินนะคะ สีแดงนะคะยายจินมาตรงนี้นะคะยายจินจะพาดูทุ่งนาของเขาตอนนี้เขาจะปลูกข้าวโพดนะคะ มีข้าวโพดมีพริกนะคะ สวยงามมากแล้วมีภูเขาด้วยนะคะ ท้องฟ้าก็ประมาณก็ถือว่ายังสดใสอยู่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะยายจินก็ถือโอกาสมาตอนแรกว่าจะมา survey ดูก่อนนะคะว่า พอจะทำคลิปได้ไหมมาดูแล้วสวยงามมากเลยค่ะยายจินก็เลยจัดการทำคลิปเลยค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสดีอยู่นะคะ ตะวันก็เริ่มตกดินแล้วนะคะ ท้องฟ้าก็พออยู่ได้นะพอสลัวสลัวอยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะมืดแล้วนะคะยายจินก็เนี่ยเมื่อกี้ยายจินแว้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวยายจินจะพาลงไปข้างล่างก่อนนะคะ ไปดูใกล้ๆนะคะยายจินจะซูมให้ดูก่อนว่าเนี่ยท้องนาสวยงามมากเลยค่ะเขาปลูกข้าวโพดนะคะยายจินก็ถือโอกาสมา มีบ้านหลังหนึ่งเดี๋ยวยายจินดูอีกรอบหนึ่งสวยงามมากเลยนะคะเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ อยู่รำไรอยู่ขอบภูเขานะคะยายจินก็เดินมาเดินมาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยสวยงามมากเลย เป็นคลิปที่ยายจินก็พยายามฝึกทำไปเรื่อยๆนะคะ ว่าคำพูดคำจาการจับขากล้องนี่มันเป็นแบบไหน ใช้ยังไงตอนแรกที่ยายจินทำคลิปแรกๆยายจินก็พูดไม่ค่อยเป็นนะคะ มีชาวบ้านเขาก็มานะคะ นี่สงสัยมาล้างอะไรไม่รู้นะคะ เขาก็อยู่ข้างล่างนะคะยายจินก็แอบดูเขาไปนะคะ นี่มีอะไรบ้าง ก็สวยงามอยู่นะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวอยู่นะคะเขาก็มาเที่ยวกันยามเย็น มีเด็กๆอยู่เดี๋ยวจะพาไปดูเด็กๆเขาเมื่อกี้เห็นละยายจินขึ้นมาบนสะพานก่อน ขอพูดภาษาเหนือด้วยนะคะ ทักทายเขาก่อนนะคะป้ามันสวัสดีเจ้า จะมาแยกคลิปนะเจ้า ยกมือทักทายกันหน่อยนี่ ป้ามันแม่มันเนาะ ยกมือทักทายกันหน่อยหนึ่งทำคลิปเขาทักทายมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ สวัสดีเจ้า มาแยกคลิปเจ้า ขอบคุณเจ้า ก็ขอบคุณเขาไปนะคะ เขาทักทายเรามานะคะ สวยงามมากเลยยายจินก็นั่งยองๆอยู่ จะถึงสุดสะพานแล้วนะคะ นี่สุดสะพานนะคะ เขาจะปลูกสารพัดนะคะ พืชกำลังออกสวยนะคะ เขียวขจีเลยค่ะ ยายจินก็โอ้ยตื่นตาตื่นใจกับเขานะคะ นี่นะคะ ดึงมาให้ดูนะคะ ก็มีรถมอเตอร์ไซค์ก็เดินทางมาอยู่นะคะ รถมอเตอร์ไซค์ นี่เขาขับมาแล้วนะคะรถมอเตอร์ไซค์ ชาวบ้านเขาไปทำปลูก ทำการเกษตรนะคะ เป็นรถซาเล้งนะคะ รถคันนี้กำลังจะแอนแอนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทักทายเขาก่อนนะคะ นี่ ฮัลโหลสวัสดีเจ้าจะยักคลิปเจ้า ดีปล่อยมือเนอะ <laughs> อ่ะทักทายเขาไปแล้วนะคะเขาก็ดูเราอยู่ว่าเราทำอะไรนะคะ นี่นะคะ ยายจินก็จะแอบแอบ จะขึ้นมาบนกะเจ้า จะขึ้นกะ รถเกิดก็นั่น รถเจ้าเกิดก็ เขากำลังตั้งหลักนะคะ เดี๋ยวเราดูเขาตั้งหลักขึ้นมา พ่อมันจะขึ้นมาหรือเปล่าไม่ได้ขึ้นนะคะ วกรถกลับไปนะคะ หรือว่าเขาจะขึ้นอยู่นะคะเขากำลังตั้งหลักนะคะ เราก็อยู่ขอบขอบสะพานหน่อย ยายจินก็อายุเยอะแล้วต้องแอบแอบฮัลโหล สวัสดีเจ้าเก่งมากมากเลย เอาไปเลยพ่อมัน ฮัลโหลขึ้นไปอีกคันหนึ่งแล้วค่ะ เราทักทายเขาปล่อยมือทักทายเราไม่ได้นะ โอ้โห ไม่รู้รถติดนะรถติดเลย ได้ก็ได้เนาะ ขอบคุณหลายเจ้า เออมอเตอร์ไซค์เขาแว้นขึ้นมาเหมือนยายจินเลยเดี๋ยวยายจินต้องแอบก่อนนะคะ ตั้งขาตั้งแป๊บหนึ่งมารถก็ว่าแอบแล้วนะคะ ต้องแอบอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่ายายจินแว้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะคะ เป็นสะพานที่สวยงามมากนะคะ เนี่ยเป็นสีสันสะพานสายรุ้งนะคะ มีอีกคันแล้วค่ะขึ้นมาเห็นแล้ว สวัสดีเจ้า เขาปล่อยมือไม่ได้นะ เราทักทายเขาเราตื่นเต้นนะคะ เขาก็ยิ้มตอบรับเรามานะคะ บ้านนอกนี่เราจะทักทายกันนะคะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวยายจินต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มาคนเดียว เดี๋ยวมาอีกรอบจะพาเพื่อนรักลงมา เป็นเพื่อนคุยกันนะคะ นี่ยายจินแอบส่องมุมนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ มีดอกไม้เนี่ยยายจินชอบมากเลยนะคะ วันนี้ ยายจินก็พูดอยู่คนเดียวนะคะ โอ้สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยชัดเจนเลยค่ะ เป็นดอกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องไปสัมภาษณ์เขาก่อนนะคะ ว่าเป็นดอกอะไรนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปสัมภาษณ์เขานี่มาอีกคันหนึ่งแล้ว สวัสดีเจ้าไปแล้ว เขาก็ว่าเจ้านะเขาก็ตอบเรามานะคะ เพราะคนทางเหนือนี่เขาจะทักทายกันนะคะ บ้านนอกเขาจะทักทายกันนะคะ เดี๋ยวยายจินพาไปดูกระท่อมนะคะ กระท่อมปลายนา สวยงามมากเลย ตอนแรกยายจินไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำคลิปนะคะ พอดีมันสวยงามมากเลยตื่นตาตื่นใจก็ตื่นเต้น นี่มีพุ่มเฟื่องฟ้านะคะ นี่สะพานสายรุ้งนะคะอันนี้จินลงมาข้างล่างแล้วนะคะ มีต้นฉำฉานะคะ สวยงามนะคะ สะพานสายรุ้งเดี๋ยวยายจินอยู่ตรงกลาง นี่ค่ะ เขาจะเป็นรูปโค้งขึ้นไปนะคะ เขาจะเป็นสะพานที่ข้ามไปที่ทุ่งนาของชาวบ้านเขานะคะ จะมีต้นไม้เยอะแยะนะคะ โดยเฉพาะต้นไม้มุมนี้ยายจินชอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวยายจินพาไปส่องดูก่อนนะคะ ยายจินก็จะพยายามฝึกและพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายายจินเป็นคนห้าวๆนะคะ พูดเสียงจา พูดเสียงดังแล้วก็แข็งๆอ่ะตอนนี้รู้สึกเพื่อนเขาบอกว่านุ่มขึ้นแล้วนะคะ จะนุ่มจะนวลขึ้นละ มีลูกหยอดลูกเล่น สวยงามไหมคะต้องไปสัมภาษณ์เขาก่อนนะคะ ว่าเป็นต้นอะไรนะคะ เราไม่รู้ยายจินต้องหาโอกาสมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้กลางสะพานเลย เดี๋ยวทำคลิปเสร็จจะต้องรีบขึ้นไปเอานะคะ เราต้องรีบเดินมาสัมภาษณ์ ขออนุญาตเข้าไปได้ก็เจ้า ได้นะเจ้า ต้องไปสัมภาษณ์เพราะว่ายายจินก็ไม่ได้มานะคะ ไม่เคยเห็นสักทีว่ามีมุมแบบนี้อยู่ ฟินมากเลย อันนี้ทำคลิปนะเจ้า สถานที่ท่องเที่ยวอำเภอเจียงกลาง สุมาเต๊อะ เปิ้นฮ้องว่าร้านหยังนี่
ฮักดอยคาเฟ่
เออ ฮักดอยคาเฟ่นะเจ้า เจ้าของร้านเปิ้นก็ใจดี หื้อสัมภาษณ์ หื้อเข้ามาแอ่วได้นะเจ้า ยายจินก็จะ เราต้องสัมภาษณ์ สวัสดีเจ้า เปิ้นมีหยังเจ้า สวัสดีจ้า จื้อหยังจ้า เจ้าของร้าน
จื้อศรีสุดา
ศรีสุดานะเจ้า นี่ทำคลิปลงยูทูบนะเจ้านะ อุ้ย สวยนะคะ เป็นอะไรที่ธรรมชาตินะคะ เป็นที่นิยมอยู่นะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวยายจินต้องมีแฟนคลับนะคะ เข้ามาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวต้องพากันมา มีเพื่อนมาด้วย ไม่คิดว่าจะมีมุมแบบนี้นะคะ ตอนแรกมาไม่เคยเห็นเลยนะคะ นี่เขามีที่นั่งดื่มนั่งดริงก์ โควิดเขาก็ผูกแมสนะ ยายจินพูด ยายจินก็เลยไม่ใส่นะคะ ให้คนอื่นเขาใส่กันหมดเลยนะคะ สวยงามนะคะ แนะนำแถมกำเต๊อะ จื้อร้านหยังก่อ
ฮักดอยคาเฟ่เจ้า
ฮักดอยคาเฟ่ เดี๋ยวยายจินต้องจดใส่ฝ่ามือ
รถขวางอยู่บนสะพานก็เจ้า เดี๋ยวเปิ้นจะดัง
เออ ลงไป เดี๋ยว ยายจินไปเอารถมอเตอร์ไซค์ลงมาก่อน
เอารถพ่วง เอารถ
เออ แอบไว้แล้ว แอบแล้ว เดี๋ยวจะเก็บละ เดี๋ยวเราต้องมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเก็บคลิป สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายจินต้อง พอดีเลย 10 นาทีนะคะ พอหอมปากหอมคอนะคะ เดี๋ยวเรามาทำคลิปที่สองต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายจินก็ขอฝากมุมอันนี้ไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน ก็คงได้รับความเพลิดเพลิน ได้รับความสุขจากการรับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายจินด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาทำคลิปต่อไปนะคะ